สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> สิพามาชม วิธีเก็บผักกูดไว้กินโดนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เก็บมาแล้วลวกแล้วพี่น้องเนาะ ลวกแล้ว ลวกแล้วก็เอามา พี่น้อง ลวกเฮาบ่ลวกให้มันเปื่อยค่ะพี่น้อง ลวกพอให้น้ำลื่นเพิ่นมันออกเนาะค่ะพี่น้องนี่ ลวกให้น้ำลื่นของเพิ่นออกบัดนี้เฮาก็มาตัด ตัดเป็นชิ้นค่ะพี่น้อง ตัดเป็นชิ้น นี่เฮาก็หนีบใส่ตู้ หนีบใส่ตู้แข็งไว้พี่น้อง ตัดแล้วลวกแซ่บแซ่บ กรอบพี่น้องอร่อย เฮ็ดยำก็แซ่บพี่น้องค่ะ กินหวานค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ เฮาเอาไว้ถ้าเฮ็ดยำใส่ ใส่ตีนมือนางเนาะค่ะเนาะเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดยำ ใส่เฮ็ด กินแล้วก็เฮาก็มาเฮ็ดผัดน้ำมันหอยก็ได้เฮามาผัดใส่กุ้งก็ได้ค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินได้หลายรูปแบบผัดน้ำมันหอยซื่อๆกินก็ได้ค่ะพี่น้องแซ่บ เพราะว่าเฮาลวกเฮาบ่ลวกให้มันเปื่อยค่ะพี่น้องเฮาลวกเฮาลวกพอได้น้ำอันไอ ของลื่นๆเพิ่นออกไหมคะพี่น้องคะ แล้วก็เฮาก็มาตัด คันเฮาบ่ตัดจั่งซี้กันเวลาเอาเอาเข้าไปมันก็มันก็หยาบเนาะพี่น้องเนาะบัดเวลาออกมาก็ต้องได้ตัดอีกคือเก่า นี่เฮาก็ต้องตัด นี่ค่ะพี่น้องเฮาตัดวิธีวิธีเฮาสิเก็บผักไว้ถ้ากินอัน ไอ้โดนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปีนึงมันขึ้นเที่ยเดียวพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็ใหญ่มาเพิ่นก็อันแก่แล้วค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเก็บไว้ถ้ากินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เพราะว่ามาอยู่ต่างประเทศว่ามีผักมีอยู่ มีผักหลายๆอันหลายๆอย่างพี่น้องที่ได้กิน ผักป่าเกิดเพิ่นเกิดธรรมชาติพี่น้องก็คืออยู่บ้านเฮาบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็เอามาปลูกแล้วเด้เนาะนี่เนาะ เอามาปลูกแล้วแต่ก่อนมีมีอยู่นำป่านำอันเขาอยู่ตามริมเขาริมพะเนียงเนาะพี่น้องเนาะ เห็นนี่มีบัดซุมื้อนี้เขาเจ้าก็เฮ็ด ไร่นาสวนผสมเขาเจ้าก็ปลูกกินเนาะบ้านเฮาปลูกเอาทุกอย่างก็ปลูกเอา ใส่ปุ๋ยใส่หยังอันนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ย เพิ่นเกิดธรรมชาติค่ะพี่น้องนี่ อยู่ในป่าธรรมชาติธรรมชาติ คันผู้ใดได้เข้ามาเบิ่งคลิปก็สิเห็นดอกค่ะพี่น้องไปเก็บตามธรรมชาติบรรยากาศดีดีน้ำไหลจ้วยจ้วยน้ำไหลตนผู้อันตนห้วยตนห้องอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมไปกันผู้ใดไปเห็นคลิปเบิ่งคลิปเข้ามาเบิ่งคลิปก็สิเห็นแบบธรรมชาติบรรยากาศเพิ่นดีค่ะพี่น้องนี่ ว่าพี่น้องมันอันยาวๆงามๆเก็บเอาซ้ำนี่พอกินดีๆค่ะพี่น้องคะนี่ บ่ พอกินดีๆเฮาก็มาลวกไว้เฮามาลวกไว้ถ้ากินบัดยามนั้นมันแก่แล้วมันเบิดเฮาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มากรรไกรหนีบ นี่เป็นชิ้นชิ้นไว้ บัดเอาออกมาแล้วเฮาก็มาอันให้เพิ่นละลายแล้วเฮาก็มาเฮ็ดกินได้เลยค่ะพี่น้องบัดเวลาเฮาสิกินเฮาก็อัน ไอ้ต้มน้ำไอ้ต้มน้ำเดือดๆแล้วเฮาก็ลงลวกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ลงลวกน้ำแล้วก็เฮาก็มาเทออกล้างออกได้เลยค่ะพี่น้องก็กินได้เลยเฮาเฮาบ่บ่แม่นว่าต้มมันจนเปื่อยเด้นี่เฮาลวกเอา อืม ลวกนี่แซ่บพี่น้องค่ะนี่ เห็นบ่บัดนี้เฮาก็เอามาเอาใส่ถุงไว้บัดนี้พี่น้อง นี่สิเอาใส่ถุงไว้ถ้ากินอันละครั้งค่ะพี่น้องนี่ ใส่ถุงไว้กินอันละเที่ยละเที่ยเพราะว่ากินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮาก็ใส่ถุงไว้จั่งซี้ นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮาใส่ถุงไว้ ก็เฮาลวกแล้วก็ให้เพิ่นเย็นซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องอืมให้เพิ่นเย็นซะก่อน เฮาจั่งค่อยเอามาเฮ็ด ค่อยเอามาเฮ็ดใส่ถุง ก็สิเฮ็ดให้ได้จักสามสี่ถุงก็พอแล้วค่ะพี่น้อง จ้ะ อืม อืมค่ะเฮ็ดใส่ถุงไว้ถ้ากิน บ่ได้ซีลค่ะพี่น้องบ่มีอันอันบ่มีถุงอันนั้นซีล <laughs> บ่มีถุงซีลคืออันของเขาเจ้าเฮ็ดแหมพี่น้องบ่ได้ซื้อถุงซีลมาอืม บ่ได้ซื้อเครื่องซีลมา คันซื้อซื้อเครื่องซีลมาก็อันได้คือกันค่ะพี่น้องเฮามาซีลมาแพ็กมาแพ็กใส่ไว้ ถ้ากิน ก็ดีคือกันแต่ว่าก็เฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันเพราะว่าเฮ็ดไว้ซุปีค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดไว้ซุปีบัดบัดเฮาเอาไปเฮาเอาไปเฮาก็เฮ็ดแนบไว้แนบแบนๆให้เพิ่นอันนี้จั่งซี้ค่ะพี่น้องเฮาบ่เฮ็ดให้ถุงมันโป่งเนาะ เฮาเฮ็ดให้มันแบนๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เอาเอามาให้พี่น้องชมวิธีเก็บอันอัน วิธีเก็บ ผักไว้ถ้ากินหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ไว้ถ้ากินตอนหน้าหนาวเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นกำลังเกิดถ้าเพิ่นเกิดแล้วคันเฮาบ่ฟ้าวไปเก็บเอามันแก่ก็สิบ่มีกินค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็เลยเอาไปเก็บมาไว้ถ้าเฮ็ดไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะได้สี่ถุงพอดีค่ะพี่น้องได้สี่ถุงได้กินอันอัน ถุงละครั้ง นี่เอามาไว้ถ้ายำเอามาไว้ถ้ากินกับซุปเห็ด เอามาไว้ถ้าอันกินกับป่นค่ะพี่น้องคะ นี่เฮาก็ใส่ถุงไว้ เฮาก็เฮ็ดแบนๆถุงไล่ลมออกดีๆไล่ลมออกเบิดๆแล้วเฮาก็เฮ็ดถุงให้มันแบนๆเนาะพี่น้องเนาะ น่ะเฮาก็ถุงเทินกันไว้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องได้สี่ถุง นี่ค่ะพี่น้องถุง นี่ ผัก เก็บผักกูดไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากผู้ใดมาเบิ่งมาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ